สวัสดีครับพบกับ Tamjai Channel นะครับ วันนี้นะครับก็นะครับจะมานะครับแชร์เทคนิคนะครับ เทคนิคการเทรดนะครับ การเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น forex Bitcoin หรือหุ้นต่างๆนะครับอ่าก็เป็นการเทรดโดยที่ใช้เทคนิคอ่าการเทรดแบบกราฟเปล่านะครับ ก็จะมีในส่วนของเส้น trend line แล้วก็ แนวรับแนวต้านเข้ามาในการวิเคราะห์นะครับ อ่านะครับโอเคนะครับ ก็นะครับ เครื่องมือที่ใช้นะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนะนะครับเป็นเส้นตรงนี้นะครับ กด นะก็จะเห็นเป็นเส้น trend line แล้วก็เส้นแนวนอนนะครับ ผมจะใช้สองเส้นนี้แล้วก็ ตัว ตรงนี้นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไว้ ดูในส่วนของค่า range ของแนวรับแนวต้านนะครับโอเค ครับตอนนี้ผมอยู่ที่คู่ ยู แคด นะครับสำหรับ Day Trade นะครับ ก็แนะนำเปิด กราฟที่ประมาณ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ จะค่อนข้างโอเค นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอ่าคู่ ยู แคด ตอนนี้แนวโน้มเป็นขาลงเนาะนะครับเดี๋ยวดูกราฟหนึ่ง day ก่อนครับดูกราฟหนึ่ง day ก่อนนะครับอ่าหนึ่ง day เป็นขาลงชัดเจนอยู่แล้วอ่าโอเค เราก็มาดูสี่ชั่วโมงครับ นะครับ อ่าวิธีการวัดแนวรับแนวต้านแนวโน้มนั้นก็ใช้เส้น อ่าเลือกเส้น trend line มานะครับ แล้วก็ อ่า วางจุดเส้นที่ยอดสูงสุดที่เราเห็นในในหน้ากรอบนี้นะครับ ที่เราเห็นนะเอาแค่ที่เราเห็นพอ แล้วก็พาดผ่านมาพาดผ่านมาจุดที่ ราคาขึ้นไปชน นะครับ ราคาขึ้นไปชน ก็จะมีสองจุดนี้นะครับที่สัมพันธ์กันที่ขึ้นไปชนนะครับ อ่า โอเค นะครับ ก็คือถ้าเกิดกราฟเป็นรูปแบบนี้นะครับ นะครับ การที่เราเปิดออเดอร์นะครับ ก็จะเลือกเปิดถ้าเป็นขาลงเนาะอย่างนี้เป็นขาลง เราจะเลือกเน้นเปิด sell เป็นหลักนะครับอ่าเช่นถ้าอย่างนี้นะครับ มีการชนนะครับ เราก็เปิด sell ในจุดที่ราคามีการชนแล้วโดน rejection ลงมานะครับ แล้วก็จุดนี้สองจุด นะครับ อ่านอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ เราก็จะมีในส่วนของการดูแนวรับแนวต้านนะครับ อ่ามันอาจจะมีหลายจุดนะครับ อ่าเลือกเส้นเส้นแนวนอนนะครับนะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ ก็จะมีอยู่หลายจุดนะ แนวต้านนะครับ คร่าวๆนะครับโอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับ นะครับ คือการเลือกแนวรับแนวต้านเนี่ยให้เราเลือกนะครับ เราเลือกจุดที่มันมีการพาดผ่านแต่ไม่ผ่านนะ มีการชนนะครับอ่าถ้าเป็นข้างล่างชนแล้วเด้งขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นข้างบนอย่างเงี้ยชนแล้วเด้งลงมาข้างล่าง ชนแล้วมันไปต่อไม่ได้ครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลย นะครับ จุดสำคัญของ การดูแนวรับแนวต้านเลยนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์โอเคมันอาจจะมีการ break break ขึ้นไปอย่างอย่างตรงนี้ มันไม่ได้พักเลยนะมันเบรกขึ้นไปเลยนะครับแต่ให้ดูเปอร์เซ็นต์ในส่วนของโอกาสนะครับนะเราเรียกก็โอกาสแล้วกันโอกาสที่มันควรจะเป็นนะครับเช่นถ้าในโซนนี้อ่ะเส้นเนี้ย อ่ะโซนเนี้ยโอกาสที่มันควรจะเป็นนะครับแนวรับแนวต้านมีอยู่ถึงสามครั้ง แต่พอมาถึงครั้งที่สี่นะครับตรงนี้เอาแค่ที่มองเห็นเนาะครั้งที่สี่ปรากฏว่าเบรกลงมาเลย นะครับซึ่งการที่แท่งมันเบรกลงมาแบบนี้แล้วปิดตรงนี้เนาะเนี่ยมันปิดแท่งประมาณตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า มันหลุดกรอบไปแล้ว นะครับมันหลุดกรอบไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็หยุดที่จะตามออเดอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาโอเคถ้าไม่นับถึงตรงนี้นะครับ ไม่มองถึงตรงนี้นะครับเอาแค่ตรงนี้ อ่ะจุดนี้นะครับสมมุติว่ากราฟมันพาดผ่านอ่ะมันก็เดินทางของมันเรื่อยๆนะครับกราฟ ปรากฏว่าก่อนที่จะถึงตรงจุดนี้นะอ่ะเราก็เห็นแล้วว่ามันมีจุดที่ เป็นแนวรับนะครับมีการชนแล้วเด้งขึ้นไปสองจุดแล้วนะนะครับตรงนี้ลงมาไม่ถึงนะอ่าเพราะฉะนั้นกราฟต่อไปนะครับอ่ากราฟมันก็ไหลไปเรื่อย ครับอ่าพอมาชนอย่างนี้ นะครับ เราก็พอจะ รู้ได้แล้วว่าจุดนี้คือจุด rejection นะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นกรอบแบบนี้มากกว่า นะครับเอาไว้ดูเล้งมันนะครับ ถ้าเส้นแบบเส้นเดียวผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่าประมาณนี้นะครับมีการลงมา แล้วมีการปิดตัว นะครับ rejection ขึ้นไปเป็น price action นะครับอ่าขึ้นไป นะครับตรงนี้ผมก็จะเข้า buy ณจุดนี้ นะครับ นะครับ buy ณจุดนี้ มันก็ขึ้นไป ส่วน take profit ก็เหมือนเดิมครับ ใช้เส้น channel ตรงนี้เส้นนี้ในการ ในการปิดออเดอร์เส้นนี้ นะครับ หรือว่าจะดูแนวรับแนวต้านก็ได้อย่างตรงนี้ก็จะเป็นแนว แนวต้านย่อยของมันซึ่งมันก็ชนพอดีแล้วก็กลับตัวลงมาแต่ว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ เป็นกรณีกราฟแบบนี้นะครับ ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ากรณีกราฟแบบนี้จะไม่แนะนำให้เปิดออเดอร์ buy นะครับจะให้เปิด sell อย่างเดียวนะครับเพราะว่ากราฟมันเป็นขาลงนะครับการที่เราจะไป buy มันก็เสี่ยง นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับราคาล่าสุดตอนนี้ราคาล่าสุดมันลงมาพักตัวเนาะนะครับมันมีการพักตัวก่อนหน้านี้ จุดนี้นะครับแล้วก็ มาพักตัวอีกครั้ง ประมาณจุดนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น การมองกราฟแบบนี้นะครับ ถ้านะครับนะครับถ้าตามเทคนิคเนาะถ้ากราฟมันขึ้นไป เด้งขึ้นไปเนาะมาชนจุดนี้ ตรงนี้ให้สามารถเปิด sell ได้นะครับ เปิด sell ตรงส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ sell นะครับ ในส่วนของโซนนี้นะครับ แล้วก็ stop loss ก็อยู่ที่เส้นแนว ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ stop loss นะ อ่าเพราะถ้าขึ้นไปชนตรงนี้แล้วก็น่าจะ กลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับอืม โอเค เมื่อ sell ตรงนี้นะครับ การปิดออเดอร์ของเราก็แล้วแต่คนถนัดเลย บางทีก็ใช้แนวรับเดิม บางคนก็ใช้ เอ ที อาร์ บางคนก็ใช้การคำนวณ Risk Reward ก็แล้วแต่เรา นะครับ แต่ถ้าดูตามลักษณะเนี่ยกราฟมันเป็นขาลงอย่างนี้ อาจจะขึ้นไปชนแนว ต้านเพื่อทดสอบ ถ้าทดสอบไม่ผ่านมันก็คงโดน rejection ลงมานะครับ อาจจะเป็นรูปลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่า นะครับ แนวทางการเข้าออเดอร์ของเราก็คือเข้าที่จุดที่มัน คิดว่าเป็นแนวรับหรือแนวต้าน ถ้าเราจะ buy นะครับ ถ้าเราจะเปิด buy เราก็ดูที่แนวรับ ถ้าเราจะเปิด sell เราก็ดูที่แนวต้าน อ่า ดูนะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็ดูเส้นเทรนเส้นอะไรด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เป็นขาลงหรือขาขึ้น นะครับ ถ้า sideway ควรจะทำยังไงนะครับ อ่า อันนี้อย่างนี้มันเป็นเทรนชัดเจนว่าเป็นเทรนขาลง นะครับ ก็แนะนำในส่วนของการเปิด sell จะดีกว่าเปิด buy นะครับ โอเค เดี๋ยวดูในคู่อื่นบ้างนะครับ ดูตัวอย่างของคู่อื่นบ้าง อ่า ผมเปิดให้ดูทองเลยแล้วกันนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ อ่า กราฟทอง สี่ ชั่วโมงนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่า การตีเส้นนะครับ เราก็ดูแค่สายตาเราก็ได้นะครับ ก็ใช้เส้น trend line เหมือนเดิมนะครับ อ่า วัดจากจุดต่ำสุดขึ้นไป นะครับ อ่ะ จะได้ประมาณนี้ จริงๆทองเนี่ยมันทุบหลุดลงมานะ ตรงนี้ ครับ โซนนี้เป็นโซนข่าวนะครับ เป็นโซนข่าว ข่าวที่ว่ามีการข่าวทวีตนอกระบบนะครับ ที่ไม่ใช่ข่าวในปฏิทินนะครับ ส่วนจะเป็นข่าวอะไรนั้นก็ลองไปดูที่ทวีตดูจะรู้นะครับ ว่าทำไมถึงทุบขนาดนี้ ทองนะครับ โอเค อ่า โอเค มีเส้นล่าง เส้นล่างคือเส้นแนวรับนะครับ แล้วก็เส้น channel อ่า ผมขอเลือกเป็นเส้นบนนะครับ เส้นบน เป็นเส้น channel นะครับ channel ก็คือนะครับ การเดินทางของกราฟนะครับ มันก็จะเป็น wave ใช่ปะอ่า เป็น wave อย่างเงี้ย เป็น wave อ่า จะเป็น wave ขึ้นสูงสุดหรือขึ้นแค่ครึ่งเดียวแล้วลงก็แล้วแต่ แล้วแต่ในส่วนของกราฟนั้นๆไปนะครับ อ่า พอเจอแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจุดที่มันสัมพันธ์กันก็คือจุดนี้นะครับ อ่า อันนี้คือแนวรับนะ แนวรับ แนวรับ จุดที่สัมพันธ์กันที่กราฟชนแล้วเด้ง อ่า นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทองณตอนนี้นะครับ มันชนแนวรับแล้วมันเด้งขึ้นไป แต่จะเด้งไปถึงไหนนั้นต้องดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายปัจจัย บางทีกราฟที่เราเห็นเห็นกันเป็นอยู่เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันไหลไปเรื่อย หรือตามคนซื้อคนขายตามเทคนิคอะไรต่างๆ จริง ๆ มันอยู่ที่ ข่าวด้วยอะไรด้วย การที่กราฟกระชากอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย กระชากแบบเนี้ย อาจจะเป็นเพราะข่าวด้วยอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ แต่เทคนิคเรานะครับก็นะครับใช้เทคนิคตัวนี้นะผมก็ใช้ตัวนี้ในการเทรด การถือออเดอร์ระยะยาวผมก็ใช้ประมาณตัวนี้นะครับหรือบางคนอาจจะใช้เส้น เอ็ม เอ มาช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับพอเห็นกราฟแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะสามารถเปิด buy ณจุดนี้ได้ นะ เปิด buy ณจุดที่ผมวงกลมไว้เนาะนะครับ buy เปิด buy order ส่วนจะปิดตรงไหนนั้นก็ดูตามแนว อีกทีเพราะว่าข้างในนี้มันก็จะมีแนว เขาเรียกว่าอะไรอะโซนย่อยอะครับแนวรับแนวต้านย่อยนะครับเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ยเงี้ยใช่หมดเลยเนี่ย แนวต้านหมดเลยนะครับเป็นบันไดเลยเป็นขั้นไปเลยหรือบางคนอาจจะใช้ฟิโบนัชชีในการตีก็ได้นะครับอ่า อ่า นะครับเมื่อเจอแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดจะมองในส่วนของ การ ขึ้นไปเพื่อเบรกที่จะขึ้นต่อนะครับ อ่า ขึ้นไปเพื่อเบรกที่จะขึ้นต่อนะครับผมจะตีเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง ถามว่าทำไมตีแบบนี้นะครับ ตีแบบนี้เพื่อให้รู้ว่านะครับ ในกรอบของ triangle นะครับตรงนี้จะเป็น triangle ย่อยนะ ตรงเนี้ยโซนเนี้ย เนี่ยโซนเนี้ย เอ่อเนี่ยครับโซนเนี้ย มันเป็นโซนสามเหลี่ยมเนาะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยม นะครับ อ่ามันเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยกราฟมันอาจจะเหวี่ยงอยู่เงี้ยอ่า พอมาถึงแบบเนี้ยกราฟมันจะเลือกทางนะครับมันจะเลือกทางมันยังไงมันต้องเลือกแน่นอนถ้าเลือกทางถ้ามันจะลงมันต้องหลุดลงมานะแล้วเด้งขึ้นไปถ้าเกิดกราฟเป็นแบบนี้เราเตรียมเปิด sell ตอนที่มันเด้งขึ้นไปอย่า sell ตอนที่มันลงมานะครับเพราะว่า เราต้องเผื่อไว้ด้วยเวลามันเหวี่ยงนะครับอ่า เผื่อเงินของเราไว้ด้วยอ่าเผื่อเงินเผื่อ stop loss นะครับเราต้องเข้าราคาที่ค่อนข้างดีเอาให้มันดีแต่อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ให้ค่อนข้างที่แบบโอเคนะครับ อ่าพอเด้งขึ้นมาปุ๊บเราก็เปิด sell เลยนะครับยังไงกราฟลงแน่นอนนะครับ อ่าแต่ถ้า แต่ถ้า มันเบรกขึ้นไปนะครับ อ่า กราฟเดินทางเบรกขึ้นไปอย่างนี้ ก็ย่อรอมันย่อลงมาแล้วก็ buy ครับ ยังไงขึ้นต่อแน่นอน นะครับถ้าสามเหลี่ยมเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ สามเหลี่ยมคือมันจะเตรียมเลือกทางตรงเนี้ย เราจะค่อนข้างแบบ ใจจดใจจ่อผมจะดูชอบดูในส่วนของ triangle นะครับเพราะว่าถ้ามันเลือกทางไหนทางหนึ่งแล้วเนี่ยโอเคโอกาสที่มันจะไหลเทรนเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับในการตีจริงๆแนวรับแนวต้านมีเยอะครับมีเยอะมากนะครับอ่าแล้วก็ pattern แบบนี้เอาไปใช้กับทุก time frame ได้เลยนะครับหนึ่งนาทีห้านาทีห้านาทีแล้วแต่คนใช้แต่ที่ผมใช้แนะนำในส่วนของ Day Trade ที่เป็นสี่ชั่วโมงนะให้ดูในส่วนของสี่ชั่วโมงคือว่า อัตรา แนวรับแนวต้านเนี่ยแล้วก็เทรนเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะครับนะ เส้นแนวรับแนวต้านแล้วก็ channel trend หรือในส่วนของการ break out เนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะครับไม่อย่าว่าชัวร์เลยไม่ชัวร์หรอกอ่าเพราะมันไม่มีอะไรชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่ว่ามันเป็น guideline ให้เรานะครับที่จะ เปิดออเดอร์ ในตำแหน่งนั้นๆนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ครับที่ผมวงเอาไว้ครับมันสัมพันธ์กันนะครับทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดเลย นะครับเป็นแนวรับแนวต้านอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคู่ที่มัน sideway นะครับเอาแบบ sideway เลยเนาะ เดี๋ยวไปหาคู่ที่เป็น sideway นะครับ อ่าผมเจอแล้วคู่ที่เป็น sideway นะครับหลังจากหามานานนะครับ อ่ะโอเค เอาแค่กรอบเนาะนะครับไม่ต้องไปพูดถึงที่ว่ามัน ผ่านมาเอาแค่กรอบที่เราเห็นแค่นี้อ่ะ อ่าเราจะเทรดแค่กรอบนี้แหละอ่ะเราก็เปิดมาประมาณนี้นะครับสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการตีแนวรับแนวต้านให้มัน นะครับ เส้นแนวรับแนวต้าน นะครับ ใครจะใช้เส้นตัวนี้ก็ได้นะครับเส้นแนวนอนก็ได้แต่พอดีผมถนัด ตรงนี้เพราะว่าผมจะดูเป็น range ไงผมจะดูเป็น range เวลาผมวิเคราะห์นะครับดูเป็น range ว่าโซนโซนนี้คือโซนแนวรับแนวต้านนะครับ อ่า ครับแนวรับก็ประมาณนี้ โดยประมาณนะครับ ก็จะมีในส่วนของ โซนกลางนะครับโซนย่อยกลางนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะมีโซนย่อยกลางด้วย นะครับซึ่งการเทรดก็ ไม่ยากนะครับ ก็นะครับ สำหรับคนที่ เทรด แบบ sideway นะครับ sideway ก็ ดูในส่วนของแนวต้านนะครับนี่คือแนวต้าน นี่คือแนวรับ นะครับเพราะนั้นกราฟมันมีการสวิงอ่ะสวิงไปเรื่อยๆของมัน อ่ะสวิงปล่อยมันสวิงไป อ่ะอย่างตรงนี้นะครับล่าสุดเนาะอ่ะเด้งขึ้นไปชนตรงนี้เราคงจะไม่ได้เข้าตรงนี้เพราะว่ามันเพิ่งเป็น แนวต้านใหม่เพราะว่ามันยังไม่เคยชนตรงนี้ ในโซนของตรงนี้นะครับ อ่านะครับก็ปล่อยมันลงมานะครับปล่อยมันลงมาจนมาถึงจุดนี้เราจะเข้า buy ตรงนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจุดนี้มันก็เป็นแนว รับที่มันเคยชนแล้วเด้งนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสสูงที่มันจะชนแล้วเด้งเหมือนกันถามว่ามันมีสิทธิ์ร่วงลงไปไหมหลุดลงไปไหมมีมีอยู่แล้วครับทุกอย่างมีสิทธิ์หมดนะครับ ทุกอย่างมีสิทธิ์หมดแต่เราจะใช้วิธีการ forecast ที่ความที่จะเป็นไปได้ นะครับไม่ใช่ forecast แบบมั่วๆนะหมายว่า forecast แบบมีหลักการว่าว่าถึงจุดนี้จุดสำคัญแน่อ่าอย่างน้อยต้องเลี้ยวอ่าเลี้ยวขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปครับก็ buy หน้าจุดนี้ส่วน ที พี ก็อย่างที่บอกครับเราเห็นโซนกลางแล้วใช่ไหม มันมีการชนแบบ ย่ำอยู่กับที่ก็มีเนี่ยโซนกลาง อ่าชอบมันชอบย่ำอยู่แถวนี้เราก็ใช้จุดนี้ครับเป็นจุด ที พี นะครับเป็นจุด ที พี หรือเราจะใช้แบบ risk reward ก็ได้นะครับ ก็ดูเครื่องมือตรงนี้นะครับเนี่ยครับเราก็เลือกในส่วนของ long ถ้าเกิดใครจะเปิดออเดอร์ buy ใครจะเปิดออเดอร์ sell เลือกในส่วนของ short นะครับอันนี้เปิดออเดอร์ buy ก็เลือกในส่วนของ long แล้วก็กดวางในจุดที่เราจะเข้า นะครับ อ่าตรงนี้มันจะบอกเปอร์เซ็นต์ใช่ปะอ่าเราก็ลากไป จุดที่เป็นแนวต้าน หรือเราจะเป็น risk reward หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม ก็แล้วแต่เราว่ามันจะถึงหรือเปล่านะถ้าหนึ่งต่อสองมันก็จะประมาณนี้ อ่ะเราๆนี่แหละอ่าส่วน หนึ่งต่อสองก็คือยอมขาดทุนได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รับกำไร ที พี ได้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็แนะนำตั้งแต่หนึ่งต่อสองขึ้นไปนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยกราฟรูปแบบเนี้ยผมจะไม่ให้ถึงหนึ่งหรอกนะครับเพราะว่ามันเห็นกันอยู่แล้ว มันเห็นเห็นกันอยู่แล้วว่ากราฟมันชนแค่เนี้ยมันไม่มีอะไรที่ว่าหลุดลงไปเลยอะนะถ้าอยู่ในกรอบนะไม่รวมถึงตรงนี้นะครับอ่าผมก็อันนี้เลยนะครับถ้าเกิดมันจะพลาดนะครับมันจะไม่ขึ้นตามที่คิดเอาไว้ก็ stop loss ไว้ราวๆเนี่ย อ่า ถ้าอย่างเต็มที่ถ้าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับรูปแบบเนี้ย sideway แบบเนี้ยถ้าหลุดกรอบอะผมจะให้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยจุดส่วน ที พี ก็แล้วแต่เราจริงๆถ้ามันขึ้นไปยก trailing stop ตามก็ได้นะครับ อ่า ครับยก trailing stop ตามก็ได้นะครับ อ่าหรือจะลุ้นที่ตรงนี้เลยหรือจะแบ่งขายก็ได้นะครับแบ่งขายก็คือเข้าออเดอร์ สมมติเราตั้งใจจะเข้า ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตใช่ไหมณจุดเนี้ย เราก็เข้าแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ห้าไม้ห้าครั้งครับออกออเดอร์ห้าครั้งที่ราคาประมาณตรงเนี้ย อ่าราคาไล่เลี่ยกันนี่แหละโซนเนี้ย ห้าครั้งก็นั้นมันเด้งขึ้นไปถ้าเกิดเราคิดว่าตรงนี้จุดพักตัว อ่าเราจะแบ่งขายก็แบ่งไปก่อนสามไม้สี่ไม้หรือว่าแบ่งไปสองไม้ก็ได้เหลือสามไม้ไว้ถือเพื่อลุ้นว่าไป ที พี สอง นะครับแต่ตรงนี้ผมจะมองว่าตรงนี้เป็น ที พี หนึ่ง นะ ตรงนี้เป็น ที พี หนึ่ง ตรงนี้ ที พี สอง เพราะว่ามันมีเส้นแบ่ง เส้นแบ่งกันอยู่นะครับ ตรงนี้คือ top เลยลุ้นว่ามันจะขึ้นไป ตรงนี้คือเส้นแรก นะครับซึ่งมันชนแล้วร่วงลงมา มันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วพอเราเข้าจุดตรงนี้เราก็ปิดตรงนี้ไปก่อนสามไม้หรือสองไม้ก็ได้แล้วก็มาดูปิดในส่วนของตรงนี้อีกทีก็ได้ถ้ามันร่วงลงมาแล้วดูแล้วมันจะไม่ไปต่อนะครับยังไงเราก็ได้กำไรอยู่แล้วอ่าโอเคตรงนี้เป็นจุด buy ใช่ไหมพอมาถึงจุดนี้ นะครับ buy อีกแล้วเนี่ยขึ้นไปอีกแล้ว อ่าไปชนเส้นกลางพอดีก็เหมือนเดิมครับใช้สูตรเดิม risk reward เหมือนเดิมนะครับ ใช้ risk reward แบบเดิมเลยนะครับเทคนิคเก่าอ่ะจุดนี้อีกจุดหนึ่ง buy เหมือนกัน นะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นไปแต่ทีเนี้ย จุดเนี้ยมันก็มีการราคาเนาะราคาอยู่ที่ประมาณตรงนี้ เราก็ยังพอถือออเดอร์รอได้อ่าลุ้นว่ามันจะขึ้นไปตรงนี้ นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ใช้ risk reward ของตัวเองที่รับได้นะครับ stop loss อ่าโซนไหนอะไรเงี้ยก็ว่าไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดมาแล้วนะ มันมันหลุดแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดหลุดมานะครับ มันเป็นแบบนี้แน่นอนกราฟนะถ้ามันหลุดแบบเนี้ยมันหลุดแบบนี้แน่นอนนะครับเนี่ยกราฟแบบเนี้ยถ้าเกิดมันหลุดนะครับ กราฟมันจะเป็นทรงแบบนี้เลย กลายเป็นขาลงเลย แต่มันชนแล้วมันเด้ง เพราะฉะนั้นจุดตรงเนี้ยราคาตรงเนี้ยไอ้ระหว่างเนี้ยไอ้เส้นสีเหลืองที่ผมตีไว้เนี่ยคือจุดที่แข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งเลยในส่วนของสี่ชั่วโมงนะครับ แข็งแกร่ง เพราะว่าดูสิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ชนถึงสี่ครั้งแล้วเด้งอ่าชนถึงสี่ครั้งคือหลุดมันไม่หลุดอ่ะอ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเทรดแบบกราฟเปล่านะครับ หรือการใช้แนวรับแนวต้านแล้วก็ trend line มาช่วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ indicator นะครับ ต้องดูคู่นั้นๆ ดูนิสัยของกราฟนะพยายามดูกราฟบ่อยๆ แล้วเราจะรู้ว่านิสัยกราฟเป็นยังไงแล้วเราจะถ้าเราชอบเทรดแบบเส้นอ่าชอบเทรดแบบว่ากราฟที่เป็นเทรนนะครับ เราก็ดูคู่ที่เป็นเทรนนะครับเวลา run trend ครั้งหนึ่งนี่ก็กำไรคุ้มๆเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ การเทรดแบบแนวรับแนวต้านนะครับ โดยใช้กราฟเปล่าไม่ต้องใช้ indicator นะครับ ก็ลองเอาปรับไปประยุกต์นะครับ เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการเทรดของท่านดูนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าก็ลองเอาไปปรับได้นะครับ หรือมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านเทรดมีแต่ผลกำไรนะครับอขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ